ตารางคะแนน volleyball หญิง U21 ชิงแชมป์โลก 2025 ประจำวันที่ 9 ส.ค. 68 การแข่งขัน volleyball หญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีที่เมืองซูราบายาประเทศอินโดนีเซียรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 7-17 สิงหาคม 2568 โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่อยู่ในกลุ่มดีร่วมกับทีมแกร่งอย่างบราซิลและญี่ปุ่นที่คว้าอันดับ 3 และอันดับ 4 จากหนที่แล้วนอกจากนี้ยังมีตูนิเซีย ชิลีและบัลแกเรีย หลังผ่านการแข่งขัน 2 นัด ทีมสาวไทยมีผลงานชนะ 1 และแพ้ 1 นัด โดยเกมล่าสุดพ่ายให้กับญี่ปุ่นทีมแกร่งจากเอเชียไปแบบขาดลอย 0-3 เซตทำให้สถานการณ์ในกลุ่มทีมไทยหล่นไปอยู่อันดับ 4 ของตารางคะแนน ตารางคะแนน volleyball หญิง U21 ชิงแชมป์โลกกลุ่มดี อันดับ 1 บราซิลชนะ 2 แพ้ 0 นัด 6 คะแนน อันดับ 2 ญี่ปุ่นชนะ 2 แพ้ 0 นัด 6 คะแนน อันดับ 3 บัลแกเรียชนะ 1 แพ้ 1 นัด 3 คะแนน อันดับ 4 ไทยชนะ 1 แพ้ 1 นัด 3 คะแนน อันดับ 5 ชิลีชนะ 0 แพ้ 2 นัด 0 คะแนน อันดับ 6 ตูนิเซียชนะ 0 แพ้ 2 นัด 0 คะแนน สำหรับ volleyball หญิงชิงแชมป์โลก 2025 รุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีจะคัดเอาอันดับ 1-4 ของแต่ละกลุ่มได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายขณะที่อันดับ 5-6 จะต้องหล่นไปเล่นในรอบจัดอันดับแทน